อู้อู้อู้แซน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 
โอ้ my god โอ้ my god
กูกระโดด
โอ้ my god
กูกระโดด
มันมาเร็วมันมาเร็ว มันมาเร็ว โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E นะครับผม วันนี้ผมจะมาพาเล่นเกม Roblox นะครับผม ใน map นี้เลยที่ขึ้นนี่เลยนะครับผมโอเคเริ่มเลยไหมดัก
เริ่มเลยเริ่มเลยไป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 
กดคำว่าเล่นเนี่ยนะ
ใช่ใช่กดเล่นกดเล่น
กดเล่นนะเล่นละ
อย่า อยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง
อะไรอะแล้วมันวิ่งเลยเหรอ
เดี๋ยวรู้ <laughs> เห็นเวลานับนับด้านบนว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรโผล่มาแล้วเราก็ต้อง
เออ แล้วมันต้องไปกับใครอะไปคนเดียว
เราต้องวิ่งเราต้องวิ่งคนเดียวเราต้องวิ่งคนเดียวไปแล้วเราสตาร์ทแล้ว
อ๋อ
run and hide
ห้าม วิ่ง ห้ามวิ่งกับคนอื่นเลยเหรอ
ก็คือ team up ได้แต่ไอ้วิ่งกับคนอื่นได้แต่เราต้องเอาชีวิตรอดกับสิ่งที่มันกำลังจะโผล่มา
มันคืออะไรวะน่ะ
บอกให้แค่นั้น
ไอ้นี่มึงปะเนี่ยดัก
ใช่
ไอ้เหี้ยกูมาเจอมึงเดินกับกูดิ
ใช่แล้ว
ไปโอ้ยยังไงกูเจอแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ตัวเบอเริ่มเลย
อุ้ยวิ่ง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 ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่ง
ตัวเบลอเลยไอ้เหี้ยแล้วมันวิ่งไปทางไหนวะ
วิ่งวิ่ง วิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อย
กูวิ่งคนเดียว
อู้วิ่ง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 ไอ้เหี้ยวิ่ง
กูวิ่งคนเดียวไอ้สัตว์ โอ้ no ไอ้เหี้ยจอ้สั่นจอสั่น
โอ
ไอ้เหี้ยทำไมมันมีแต่ทางตันวะที่กูวิ่งมา
ไอ้เหี้ยมันเป็นร้านมันเป็นไอ้เหี้ยอะไรวะห้างอ่ะทางตันเยอะ
เปิดประตู
ใครเรียกวะ
เหี้ยกูปิดประตู มันเป็นผู้เล่นป่ะที่วิ่งมาน่ะ
ไม่ใช่ผู้เล่นมันจะเป็น AI
บอทใช่ไหมอ๋อ กูหลบได้ เอ้ยอยู่ที่มันอยู่ใกล้ๆกูนี่ แล้วถ้ามันเห็นเราคือมันจะตามเรามาเลยปะ
อู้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  ใช่ใช่ถ้าเราแบบว่าไม่วิ่งหนีมันมันก็จะตามเรามาเลยโอ้โอ้โอ้มามามี่โอ้มาไม่
อยู่ตรงไหนวะนะ
อยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงฮอลเวย์เนี่ย
โอ้โห ตรงนั้นไปไม่ได้เลย แล้วมันช่วยกันได้เปล่าหรือว่าไง โอ้มีแต่คนตายเว้ย
ช่วยได้ช่วยได้มั้งถ้าจะไม่ผิดมันจะช่วยได้กิน
เฮ้ยโอ้ย โอ้ยตัวเบลอเลยปะน่ะ
ใครตายแล้ววะเหี้ยตายกันหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยตายกันเยอะมาก
มีชั้นสองด้วยเหรอวะ
เฮ้ยมีเหรอ
เออมันขึ้นไปชั้นสองกันอะ
กูเจอมึงแล้ว ดัก
What the fuck เหลือกี่คนอะเหลือสองคนอะจริงดิ
ใครอะ
เดี๋ยวเราแค่โอ้ตายหากันไปแล้วด้านบน
บ้าเราสองคนเหรอ
ไม่รู้
เชี่ยมัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแค่ What the fuck
ฮะ อันนั้นอะไรอะ
อู้อู้อู้แซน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 
โอ้ my god โอ้ my god
กูกระโดด
โอ้ my god
กูกระโดด โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้ โอ้ my god
โอ้เชี่ยแล้ววะ
ดักช่วยกูด้วย
อย่าไปชุบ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 อยู่ไหน
เชี่ย มึงหลบเฮียเต็มเลยเมื่อกี้นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เร็วเร็วเร็วโอ้ยข้างหลังไอ้สัตว์เร็ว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 มันมาเร็วมันมาเร็ว มันมาเร็ว
เร็วไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ย โอ้ my
โอ้โอ้เจ็บดิโอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ my god โอ้โอ้เมียแคทโอ้
โอ้เชี่ยเลยเนี่ย
โอ้ shit กูหลบได้แล้ว เฮียเฮ้ย
โอ้ตายแล้วตายข้างหน้าเลย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมันมาแล้ว
What the fuck
เชี่ยแม่งแต่ละอย่างอะไรวะเนี่ย
อยู่ไหนอะอยู่ไหนเยอะเยอะ
โอ้ยเหี้ยแบบนี้ อยู่ตรงไอเนี่ยน่าจะอยู่ใน best seller เลยอย่าง อ๋อ Best Buy Best Buy อยู่ใน Best Buy
ไม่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 กูกำลังชุบคนไอ้เหี้ย
ตายปะ
โอ้โอ้
โอ้อ้าวขาวเลยจอกูขาว อ้าว
ไอ้เหี้ย
ตายกันหมดเหรอ
เออตายหมดเลยเมื่อกี้นะโดนไอ้นี่อ่ะโดนดักอ่ะโคตรเหี้ยเลย
อันนี้คือยังไงต่อ
เราตายแล้วไงเราก็จะเริ่มรอบใหม่เรื่อยๆใช่
เริ่มใหม่มะ
ตายหมดหมดอ่ะ
เออ หมดแล้วเนี่ย
มันจะเริ่ม หนึ่ง
หมดแล้วเนี่ยโหแม่งน่ากลัวจัด
ต่อ
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยเกิดตรงนี้เลยครับพ่อมึงไอ้เหี้ย
เออมาถึงก็มีเลย โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งมันมาหากูแล้ว โอ้ ย
What the fuck
โอ้
อู้โอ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 ้เหี้ย
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยไปกันวะ
โอ้ย โอ้ยตามกูคนเดียวเลยว่าเมื่อกี้ มันอยู่ทางนู้น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ดาร์กระวัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ้า มึงอย่าพามาหากูดิ
โอ้ไอ้เหี้ยมันยังไม่เลิกตามอีกเหรอ
กูหลบแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงไอ้ใครขำใครขำ
My god
โอ้โอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ yellow yellow
เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะไอ้เหี้ยเยอะเยอะ
yellow ทุกตัวเลยเมื่อกี้ หนีไปยังดัก
ปิดประตูแม่งหนีไปแล้ว
อ๋อ
ปิดประตูแม่งเลยมันยุ่งกู
มันสู้ได้ป่าวะไอ้เหี้ยกูลงไปทางหนีไฟได้ไหมเนี่ยโอ้ มันเอากูแล้ว
โอ้โอ้ชิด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 
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูติดเก้าอี้ไอ้ห่าเอ้ย ดากูเจอมึงแล้ว เอออย่าเพิ่งหนีกูไป
ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
ไอ้จะวิ่งไปช่วยคนโอ้วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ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 
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มีคนตาย
โอ้มันไม่มีทางหนีเลยทางหนีโคตรน้อยอ่ะ
แหมมันแคบไง
โอ้โหหนียากอ่ะเข้าประตูไหม โอ้ย
อู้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 
เว้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยกูหลบแล้วกูหลบแล้วกูหลบแล้วโอ้ my god โอ้โอ้โอ้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกัน
อยู่ในเนี้ยอยู่ในร้านเช่าซีดี หรือเปล่าวะ
อยู่ช็อปอะอยู่ช็อปอยู่ช็อป
โอ้ยเฮียโดนกูแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว โอ้ no โอ้ no
What the fuck
ดาร์กช่วยกูด้วย
ไหนอะอยู่ไหนกันนะ
โอ้อยู่หน้าโรงหนังอยู่หน้าโรงหนัง
โอ้ตายดีกว่าไปเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
กูตายแน่เลย <laughs> ไม่ใช่ มันไล่กูอยู่เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยกูหลุดแล้ว กูหลุดแล้วกูหลุดแล้ว อย่าไปทางนั้น
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บอกมันเอา ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้เหี้ย ชุบชุบ
อย่าบึ้งมึงอย่าบึ้งจุบมึงอย่าบึ้งจุบไอ้เหี้ยมึงอย่าบึ้งจุบ
ไปเร็วไปเร็ว จกกอกกูกดไว้เร็ว โอ้ no โอ้
โอ้โอ้โอ้
no โอ้ no
ไอ้เหี้ยมีเขาไปตายกันหมดเลย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว
เออโชคดีโชคดี
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนต้องช่วยเพื่อนเราต้องช่วยเพื่อน
มีคนตายเร็ว อยู่ไหนมาหมดยังมาหมดยัง
เราช่วยเพื่อนเราช่วยเพื่อนอยู่ไหนวะ
มันหมดยังเนี่ย
อยู่ข้างในอยู่ไง หมดแล้วหมดโอ้ยอยู่บนอยู่บนอุ้ยอุ้ยชนะเออจบ
โอ้โห เอาเฮ้ย จบเหรอ
อ้าวโห จบว่ะ
เยโดตานี้ชนะว่ะเจโด
เฮ้ยเอาว่า ไป exit ไปเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน
ดู dashboard ดิโอ้ยได้แบบพวกเราโคตรโหดอะ ฮะเปลี่ยนด่านได้ด้วยเหรอ
ได้ exit กด exit เอากดไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
มันเปลี่ยนด่านได้ปกติมันจะเปลี่ยนด่านได้เอาช่างมันแล้วกัน
เออด่านนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
อืมปกติมันจะเปลี่ยนด่านได้แต่ไม่รู้เปลี่ยนไงนะต้องรอ
อยู่ไหนวะดักเอ้ยนี่เอ้ยตรงเอ้ยนี่มันมีทางนี้ด้วยเหรอ
ยังโดนเล่นอยู่นี่ มีดีวิ่งมายังบ่อย
โอ้กูมาไม่เคยถึงเลยกูไปอยู่แต่เบสบาย
เบ้มไง special invisible
ไปเร็ว
จะรู้ไม่ได้
ตอนนี้ โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเราออกไปไม่ได้วะทางนี้หรือว่าอะไร
ตอกเข็ด
เฮ้ยมันมีทางกั้นด้วยอะ
มีคนโดนตอกเข็ดตายแล้ว
เรียบร้อย
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเราไปช่วยเพื่อน
ไปเดี๋ยว มันอยู่ไหนอะ เพื่อนเนี่ย
มันไปไหนอะ อ๋อมันอยู่นี่กันหมดอะ
อ๋อเบสบาย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้กูหนีก่อน
อะไรอะไร
ไม่รู้นู่นไง
มันอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่มีไม่มี
แล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะ
นั่นดิ
อยู่ๆตัวกูวิ่งเร็วเลยอะเมื่อกี้
อุ้ยทำไมดาบเรืองเสกกันได้อะพี่
เอ้ยดักข้างหน้ามึงเห็นเปล่า
What the fuck
มึงเห็นเปล่า
What the fuck
กูหนีก่อน
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยเป็นจางจังวะไม่เห็นเลยอะ
เออมันได้ยี่โกง อ๋อมันบอกว่ารอบพิเศษไง
อ๋อเออที่มัน invisible อะโอ้โอ้วิ่ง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 
กูวิ่งอยู่ my god
เออตายได้หลังไปเร็ว ต้องไปช่วยเพื่อนเราต้องไปช่วยเพื่อนเราต้องไปช่วยเพื่อน
โอ้ เดี๋ยวเราต้องหนีก่อนไหม
มาแล้วมาแล้วเพื่อนกูมาหามึงแล้วเพื่อน
ไอ้กูช่วยด้วยเอา
กูไม่น่ามาเลย
ไอ้อะไรวะ
มันมาแล้วนะ
โอ้โอ้ ถึงว่าทำไมมันสั่นเพราะเรามองไม่เห็นมันนี่เองเราเข้าที่ปลอดภัยป่ะ โอ้ เกือบไปแล้วเยโด มันกดปิดประตูได้ด้วยเหรอ ไปไหนดัก
วิ่งเล่น
โอ้โอ้ my god โอ้ my god
โอ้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  no no
มันเข้ามาได้ไอ้ห่าเอ้ยมันเข้ามาได้ What the fuck
วิ่งอยู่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 
โอ้ โอ้โหไอ้ระวังข้างหน้า ระวังข้างหน้า
จุกจุก
โอ้ดักระวังนะ
ตายดูไหนหมดอ่ะจะได้ไปชุบอ๋ออยู่นี่มีคนแบกศพมาแล้ว
เต็มเลยตรงห้องเนี้ย ชุบยัง ชุบยังเนี่ย
ชุบอยู่ชุบอยู่
โอเคโอ้โหประตูพังเลย
ชุบไม่ได้ ชุบไม่ได้อ๋อชุบได้แล้ว
ชุบได้แล้วนี่ไง
โอ้โอ้วิ่ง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 
ไปทางไหนอะ
ไม่รู้วิ่งไปก่อน
ไอ้เหี้ยกูตายโอ้ ไม่นะดัก
เอ้าวิ่งอยู่วิ่งอยู่เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
กูหลบอยู่ในร้านกาแฟเฮ้ยมีคนชุบกูแล้วสุดยอดเพื่อน very good เออ thank you มาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูมาแล้วเอ้าเพิ่งชุบกูมากูตายอีกแล้ว เอ้ยเอากูไปด้วย เอากูไปด้วย
ไหนอยู่ไหน
ช่วยด้วยกูอยู่ตรงนี้
ศพอยู่ไหน ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
กูได้แล้วกูได้แล้วมีคนไปช่วยกูแล้วอ้าวเรียบร้อยชนะหรือผ่าน ชนะปะน่ะ
รอด ชนะดี
โอ้โห เหี้ยเสียงแม่งน่ากลัวจริงเมื่อกี้ออกได้ปะหรือว่าไง
กด exit
เนี่ย
นี่ไงนี่ไงเลือกด่านได้แล้ว
อ๋อนี่ไงยังไง
โอ้โห
เอาไหนเอาไหน
ใครเลือกด่านแรกวะเหรอ
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
อย่างโล่งเลย
เอาอันไหน
อันไหน normal หรือ hard อะ
ไม่มันคืออันไหนอะ1 2 3 4
บน เอาไหนหนึ่งหรือสี่เอาสี่ไปเขาเลือกสี่กันแล้ว
เออเราเลือกอันนั้นอะตามเขา มันเลือกอะไรที่มันดีๆเฮ้ยอันนั้นน่าจะสนุกนะ
เฮ้ย อันแรกก็อยากเล่น
ซิตี้ โหอันแรกแม่งเขาวงกตใช่ป่ะ
อันแรกน่าเล่นดีวะ
โหอันแรกข้างเขาวงกตว่ะ
เมสเลยนะ
โอ้วิ่งเร็วดีว่ะ
หืม
ไอ้เหี้ยแบบนี้สนุกจัด
ให้หาให้หา safe room
ดูไหนอะ หา
ให้หา safe room
มันอยู่ตรงไหนอะ
ทำอะไร
มันบินได้อะแต่ทำไมกูบินไม่ได้อะ
อ๋อนี่ไงได้แล้ว
กดอะไรวะ
ให้หา safe room เหรอได้ไป
กดอะไรอะดัก
ฮะ
อีเหรอ ทำไม
ไม่ก็วิ่งปกติ วัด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 วิ่ง
ฮะ
โอ้สปอตบอสปอตบอ
เซิร์ฟวอนวอป โอ้โอ้
ให้หา safe room หา
เอ้ย
safe room อยู่ไหน safe room อยู่ไหนเดี๋ยวไป
ไอ้เหี้ยต้องอุ้มเพื่อนเปล่า
ชุบอยู่ชุบอยู่เพื่อน
มัวแต่เล่นไอ้ปิ้ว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 กันเฮ้ยโอ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้สเกลสเกลยาเออ
ตายปะ เอ้า ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห หยุด
บัตเตอร์กันฮัลโหล
มึงอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยจมูกไก่นี่วิ่ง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  วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ไอ้เหี้ยสุด map ไอ้ฮาสุด map
จะหยุดจะหยุด
No <laughs>
ไอ้เอ้ยโดนวิ่งอีโดนไล่
มึงทิ้งกูไปแล้ว เฮ้ยเย้ย ใครก็ได้
เฮ้ยไปไปจะไปแล้วไปกันเราไปช่วยกันเราไปช่วยกันเราไปช่วย
ช่วยกูที
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ มึงไปไหนกูอยู่นี่กูโดนลากไปแล้ว
ไหนวะ อยู่ไหน เอา
ปะโถเอ้ย
หา safe room ก่อนเถอะตอนเนี้ย
safe room มันคืออะไรเนี่ย safe room นี่ไง ใช่ปะ
ไม่ใช่
อันนี้มัน safe room ไม่ใช่เหรอเนี่ย แล้ว safe room หน้าตาเป็นไงวะ
ไม่รู้เนี่ยหาอยู่เนี่ย
ฮะ That's right
อันนี้ป่าวะเนี่ย Find the river หาคันโยก
โอ้ โอ้
โอ้แล้วแบบอย่างกว้าง ดีนะมันวิ่งแค่สองตัว
มันอาจจะวิ่งเยอะกว่านี้ก็ได้ไง
ชุบแล้วเพื่อนเจอกันเพื่อน
โอ้
วิ่งมาพร้อมกันตรงนี้
โอ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันอะ โอ้ย
อยู่ตรงกลางเนี่ย
กูอีกแล้ว กูอีกแล้ว กูจะโดนอีกแล้วนี่หรือเปล่า safe house อะ เหี้ยหน้าตาไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่วะ
มันต้องหาริเวอร์ก่อนหาคันโยก
อ๋อมันจะมีอ๋อแบบนั้นเอง
อยู่ซ้ายอยู่ด้านซ้ายอะมันจะมีข้อความบอกอยู่ด้านซ้าย
โอ้ย โอ้ย กูโดนไล่ตามสปอนบ๊อบ
หาอยู่ไหนอะมันไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยเดินหาทุกแมปแม่งเลย เฮ้ย
ฮะ
วะ
รอดเหรอหรืออะไร
เออนั่นดิ
มันชนะเปล่าวะ
ชนะ ไม่รู้
มันเขียนว่าตายแล้ว
อ๋อไม่ ตาย สีเขียวคือชนะไง โหตายกันบานเลย
เราเล่นแบบนี้ต่อเนาะ
อ่าอีกเกมนึงอีกเกมนึงก็ได้มา เป็นไงบ้างแบบนี้
สนุกนะ
วิ่งรัว
ไอ้หนีอย่างเดียวเลยมันมาแล้วอ่ะอ๋อยัง
ๆบอกแล้วแบบนี้ไม่มีอะไรมากให้วิ่งอย่างเดียว
เราเดินหาเลยปะล่ะจังหวะเนี้ย
ฮะ
เราเดินหาเลย ไอ้ตึกแดงอ่ะยังไม่เคยไป
ได้มา เฮ้ยทำไมหน้าจอมันซูมยังวิ่งไม่ได้อะ
ไม่รู้ มันบั๊กมั้ง
เออมันบั๊กอะวิ่งไม่ได้อะ
เอาทำไงอ่ะ ออกไปไม่ได้ว่ะ
ก็ วิ่งไม่ได้อะต้องรอคนมาช่วยชุบกูหน่อย
อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเอือ อย่าพึ่ง ไอ้เหี้ยเหี้ยเพลง มีเพลงด้วย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วมันอุ้มยังไงวะเนี่ย
อู้ กดคิวกดคิว
ทำไมมันไม่มีให้ปุ่มให้กดวะ มึงโดนยังมึงโดนชุบยัง
อย่างอ้อมนี่อยู่
มึงอยู่ไหนวะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> ได้แล้วได้แล้ว
คานอยู่ มาแล้วด้านหลังด้านหลัง
โอ้ย ไปเร็วไปเร็ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วหาเซฟรู้เยี่ยไม่ไหวแล้วหาแม่งแล้ว
โอ้
อ่ะ
กูไม่รอด
ตายได้ไงครับพี่
ฮะ
เอ้ยเชี่ยรู้แล้วตายได้ไงรู้แล้วรู้แล้วได้คำตอบแล้ว
เอ้ยมีคนช่วยกูแล้วเว้ย เยลู
ได้คำตอบแล้วได้คำตอบแล้วตายได้ไงรู้แล้ว
เอ้ยหัวหลังลำโพงชุบกูหลายรอบแล้วเนี่ย อือหือ
วิ่ง
อือหืออือหือ เฮ้ย อึกชุบ อ้าว อันนี้ตายแล้วมันชุบไม่ได้เหรอ แล้วที่ชุบไม่ได้ทำไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้เฮ่เฮ่เฮ่มาเลยเออ
มันกดไว้มั้งห้ามชุบอะมันจะมีอยู่อะ
เหรอ
ห้ามห้ามอุ้มอย่างเดียวอันนั้นอะ มันชุบไงมันล่อแต่อยู่ตรงกลางกันนะล่อไปทางอื่นหน่อยได้ไหม
นั่นน่ะสิ <laughs> ไอเคียวนี่ชุบกูหลายรอบเลยเฮีย มันลากกูไปเฮียลากเป็นถุงขยะเลยสัส ไอ้น้ำมึงดูมันลากกูดิ
เอ้ยลากเพื่อนอยู่ลากเพื่อนอยู่ลากเพื่อนอยู่
เอ้าเอ้ยกระเด็นกูกระเด็นเลย มันลากกูอย่างนั้น
เอา ลากมาชุบที่เดียวกันด้วยนะประเด็น
เออ มันลากมาอย่างไกลเมื่อกี้กูเห็นแล้ว โอ้ยมันมาอีกแล้วไอ้เจ้ย ไอ้ตรงไหน safe house อะ ค้นหาคันโยกด้วยนะมันบอก
โอ้ยโอ้
โอ้ย
อุ้มเพื่อนเลย
ตายเหรอ
เออยังไม่มีโคตรเร็วเลย
แย่แล้วอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่กลางถนนเลยเนี่ย รถแดงอ่ะรถแดงรถแดง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยมีคนอุ้มมาแล้วไม่ต้องห่วง
โอ้ยมันมาตามกูแล้วทีเนี้ย
ไอ้หัวขาวนี่ไม่โอ้
โอ้ โอ้ยห่า
เอาผู้หญิง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไปไปอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
เที่ยวนี้กูตายเลย
เออ
เที่ยวนี้กูตายแบบชุบไม่ได้เลยเที่ยวนี้
เหมือนกันเหมือนกัน
แพ้แล้วมั้ง
เออเรียบร้อย <laughs> เราหาโอ้หัดโยกไปได้
โถ่เอ้ย เออ เอาเข้ามาแค่นี้ก่อนเนาะ
อืมอืม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม เผื่อจะมี EP ใหม่ๆต่อเข้ามาอีกเนาะ
จ้า
สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายจ้า